เฮ้ยมะเส็งอยู่เปล่า เฮ้ย เอาน้องมึงมาเจอน้องก่อนเปล่า ก่อนกูกับมึงอ่ะน้องมึงกับน้องกูก่อนเปล่า
ใช่เหรอเฮ้ยใช่เหรอ
ตุ๊ดมึงนั่งไป มึงมึงล่วงแน่วันนี้ไอ้ตุ๊ด
อะไรอ่ะเอากุ้งแห้งมาต่อยเหรอ
เฮ้ยมึงเอามึงเอาผู้หญิงมาต่อย
ลงเลยลงเลยเปล่าลงเลยเปล่าเอาดิไปดิ
โอเค
ขอหน่อยละกันส่วนไอ้คนตรงนั้นอ่ะก่อนที่พี่กูจะต่อยมึงอ่ะเดี๋ยวกูซัดน้องมึง
พูดนะ
กับผมก่อนดีกว่าเหอะ
สวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่กับ Mister Fight นะครับผมวันนี้ผมกับ อาพลพรรคพรรคพวกนะครับผมแก๊งล่อตีนหิวตีนนะครับผมวันนี้เรามาที่งานมวย Street Fight นะครับที่ตลาดชัยทิศนะครับผม เดี๋ยววันนี้จะลงกันหลายคนเลยนะครับผมนี่ไอ้อ้วมอยู่ไหนวะ ไอ้อ้วมนี่ไอ้อ้วมวันนี้จะลงมวยไทยนะครับผมนี่แล้วก็หลายๆคนนนท์นักนี่นนท์นี่รักแมวนะครับผม กอย่านะครับเจอรี่นะครับผมดาต้านะครับไม่มองกล้องด้วยยิงไอ้สัตว์ นี่ครับพี่มดกับ พี่ พี่พี่โจนะครับผมโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเราเราดูมาดีกว่าว่ามีคู่ไหนบ้างนะผมนี่ดูบรรยากาศ
นักสู้ด้านขวามือชื่ออะไรครับ
ดาต้าโอเลสครับ
ดาต้าโอเลสขอเสียงให้ดาต้าหน่อยไม่ต้องไฟ
เฮ้ย เออ เฮ้ย
แล้วเชิญพี่โตครับผม คู่ดูเดือดครับ
มาเตงเป็นไงบ้าง มวยมันเนาะมวยมันเนาะ
ได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ยมะเส็งอยู่เปล่า เฮ้ย เอาน้องมึงมาเจอน้องก่อนเปล่า ก่อนกูกับมึงอ่ะน้องมึงกับน้องกูก่อนเปล่า
ใช่เหรอเฮ้ยใช่เหรอ
ตุ๊ดมึงนั่งไป มึงมึงล่วงหน้ามันได้ตุ๊ด
เหรอเฮ้ยใช่เหรอ
ตุ๊ดมึงนั่งไปแต่มึงมึงมึงล่วงหน้ามันได้ตุ๊ด
มาเลย
ระวัง
เอายังไงยังไงท้ากันไปท้ากันมา
เปรี้ยวเฉย อยากเล็กรูดอ่ะ
อยากเล็กลุดอยากเล็กลุดเอาไง
มาลงไอ้ตุ๊ดมึงไม่ต้องเงียบหน้ามึงนี่จิ้มลิ้มชิบหายเลย
อยากเล็กลุดอยากเล็กลุดเอาไง
เฮ้ยสุดสวยอยากเหล็กหลุดเว้ย จัดให้แม่งนี่เลย
มันแดกกระปูกูนี่ มันแดกกระปูกูนี่
ไอ้อะเอากุ้งแห้งมาต่อยเหรอ ไอ้อะเอากุ้งแห้งมาต่อยเหรอ
เฮ้ย
ลงเลยเปล่าลงเลย
มึงเอาผู้หญิงมาต่อยไอ้เจ๋ง
ลงเลยเปล่า
เอามาเลยมาเลย
ลงเลยเปล่า
มาเลย
ลงเลยเปล่าลงเลย
มึงเอาผู้หญิงมาต่อย
ลงเลย ลงเลยเปล่าลงเลยเปล่าเอาดิไปดิ
วันนี้พวกมึงสองคนมึงส่งตัวแทนมาก่อน ยังไงพี่มึงพี่มันยังไง
แบบไม่ไม่ค่อยแข่งแล้วไม่เต่าก็นอนแล้วอ่ะ
อ้าวเย็ดโน่เฮ้ยพูดงี้ยังไงดีวะ
พูดเยอะเจ็บคอ
ไม่พูดเยอะเจ็บคอเฮ้ยทีมงานเอามาไปใส่รวมเว้ย
มาดิอยากโดนมาดิมาดิ
บอกบอกขอกุ้งแห้งขอลาไปกุ้งเต้นเลยกุ้งสวยเลย
โอเคนะครับคู่ต่อไปขอเสียงตบมือต้อนรับรอนผู้พัน และคู่ชกของเขานะครับน้องเจอรี่ Mister Fight
ไงเสียง
เอาดิเด็กเรามันนี่อยู่แล้ว ขอไปที่หน่อยนะครับ
นะครับนะครับ ไอ้เสียงมั่นใจน้องมันแค่ไหนวะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวเอาน้องเจอกันก่อนคู่นี้
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Street Fight Thailand แมนแมนดิจิตซีซั่นที่ห้า อี พี ที่สองเอื้อเฟื้อสถานที่โดยตลาดชัยอาทิตย์เจ็ดเจ็ดเจ็ดนะครับผม นักสู้ทางด้านขวามือชื่ออะไรครับ
รอนผู้พันครับผม
รอนผู้พันมาจากไหนเนี่ย
มาแดงแกงผู้พันครับ
เอ๊ ซ้ายมือชื่ออะไรครับ
เจอรี่ครับ
เจอรี่เจอรี่มาจากไหน
Mister Fight ครับผม
Mister Fight คู่นี้มีประเด็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย ฮะคู่นี้ประเด็นอะไร
ไม่พี่เป็นประเด็นอะไม่ค่อยมีแต่งงว่าทำไม Mister Fight ส่งผู้หญิงมาต่อยกับผมอะ
มีอะไรพูดไหม
อยากรู้ว่าคุณทำผู้หญิงเรียกคุณได้หรือเปล่า
โอเค
ขอหน่อยละกันส่วนไอ้คนตรงนั้นอ่ะก่อนที่พี่กูจะต่อยมึงอ่ะเดี๋ยวกูซัดน้องมึง
มีอะไรจะพูดไหม
กับผมก่อนดีกว่าเหอะ
เอาเอาเอา
ผ่านน้องผ่าน
เอาไม่ได้เอาพอหอมปากหอมคอ
ผ่านน้องกูก่อนค่อยเปรี้ยวผ่านน้องกูก่อน
เนี่ยใช้กติกา
ค่อยเปรี้ยว
มวยสากลหนึ่งยกสามนาทีนะครับกติการู้กันอยู่ไม่ต้องพูดอะไรกันมากเอาเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเริ่มกันเลยดีกว่า
กดแม่งเลย พร้อมพร้อม ไป
เฮ้ย อย่าเล่นนะเว้ยเฮีย
ขยับเอาขยับ ก็แค่ขนมชิ้นหนึ่งอ่ะ ยับไปยับไปเลยไปเลย ไปเลย แล้วหมุนเอาดิออกมาจากมุมออกมาจากมุม ยับยับดิ เล่เล่เอาไปจากมุม เล่เล่ไม่ติดมุมไม่ติดมุม ไอ้เล่ไม่ติดมุม กาดอะเฮ้ยกาดอะกาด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  เล่หนึ่งสองสองเร็วขวางสูงเออสองนี่เงี้ย เร็ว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 สอง เฮ้ย ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไอ้นี่กาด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  ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ใช้ฝีมือใช้ฝีมือใช้ฝีมือเลย
ฝีมือฝีมือฝีมือ
อย่าไปบ้าตามเขาอย่าไปบ้าตามเขา
ฝีมือไอ้นี่ฝีมือฝีมือ
อย่าไปบ้าตามเขา
นี่นี่นี่ฝีมือเล่นฝีมือ ฝีมือฝีมือฝีมือ
ใจเย็นใจเย็น
เข้าไวออกไวเข้าไวออกไวไม่ต้องกลัว ดึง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 
เฮ้ย
ตามไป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 มาตามไปมาตามไปเออ ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร วนออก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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แย่แย่อย่างนี้ไม่อย่างนี้ไม่โอเคเลยหลังหัวหลังหัวไม่ดี ต้องฮุก ต้องฮุก เล่เล่ดึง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 
ซ้อมยังไงต่อยงั้นเลย ซ้อมยังไงต่อยงั้น
แลกเลยแลกเลยไอ้ลี่ลี่มันแม่นมันแม่นมันแม่นไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร เอาดิลี่เอาเลยลี่ทำเลย
ทำเลยสิลี่ทำเลย เฮ้ยต่อยเลย โอ้ย
สามสิบวิสุดท้าย
นี่อะไรนี่นี่
รับไปเว้ยรับไปเว้ย เฮ้ย
ไป เอาเลยเอาเลย ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
สิบวิสุดท้ายสิบวิสุดท้าย
สิบวิแล้วสิบวิแล้ว
นี่นี่ลากเลยลากเลย
ห้าสี่
โอ้ย โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเสียละพันเสียละพันดูดิ
อ้าว
เสียเสียละพันเสียละพันไม่เอาแล้วไม่ให้ราคาแล้ว
เดี๋ยวคู่พี่มันไปเจอกันที่งาน บี เค เอฟ ซี
รีบดูปากดิแตกได้ตังค์เนี่ย
แสงแสงแสง
ไอ้เหี้ย ยกเปล่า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  แพ้ละพันแพ้ละพัน
โอเค อีกยก
ดูดูได้เลย
เดี๋ยวไป
ยกเดียวไม่พอแพ้ละพันเฉยแพ้ละพันเฉยดูดิ
ส่งเด็กมาอีกไปส่งมาอีกหนึ่ง ตากตากจากตากจากตากครับคู่นี้ตากต่อครับจาก
โคตรเดือด
พี่โตครับพี่โต
เป็นไงบ้าง
แตกแพ้ละพัน
พี่โตครับ
แพ้แล้วจะอีกยกหนึ่งไม่พอ
โอเคครับเฮ้ยเสงไหมดิ เสงไปไหนวะไอ้เหี้ย โอเคก็จบไปแล้วสำหรับคู่น้องนะครับผมเดี๋ยวรอเจอคู่พี่วันที่เจ็ดพฤษภาใช่ไหม
เจ็ดพฤษภา แต่แพ้แล้วพานแบบนี้ไม่เอานะ